ช่อง YouTube สายท่องเที่ยวทำคลิปแบบไหนคนถึงจะชอบดูเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ
ฝากกดไลค์กด Subscribe แน่เด้ออยากเป็นยูทูบเบอร์ต้องลงมือเฮ็ด
สวัสดีครับผมเสกสรรปั้น YouTube พี่น้องท่านไหนครับที่ทำคลิปแนวท่องเที่ยวนะครับผมแต่เริ่มต้นไม่ถูกไม่รู้ว่าจะมีหลักการถ่ายอย่างไรเดี๋ยววันนี้ไปดูกันได้เลยนะครับผมนะเบื้องต้นครับผมจะพูดถึงหลักการทำวิดีโอก่อนเลยนะว่ามีหลักการอะไรบ้าง อุปกรณ์ที่ใช้หลักๆครับผมก็จะมีไมโครโฟนนั่นเองครับอันนี้จำเป็นมากๆนะครับเพราะว่าเรานะครับถ่ายแบบ outdoor ข้างนอกนะมันจะมีเสียงลมเสียงแม่ค้าทะเลาะกันเสียงหมาเห่าเต็มไปหมดเลยถ้าไม่มีไมโครโฟนเนี่ยลำบากแน่นอนเพราะคนฟังไม่รู้เรื่องนะครับผมอันดับแรกนะต่อมาครับถ้าเป็นไปได้นะครับผมมีไม้กันสั่นได้จะยิ่งดีเลย เพราะว่าสายท่องเที่ยวครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเดินไปถ่ายไปนะถ้าไม่มีไม้กันสั่นเนี่ย เวลาเดินไปถ่ายไปมันทำไม่ได้เพราะว่ามันจะสั่นมากเลยนะครับดูไม่ได้เลยนะ แล้วเราก็ต้องใช้ขาตั้งกล้องแทนซึ่งมันก็ได้นะครับผมใช้ขาตั้งกล้องนะ แต่ความสวยของภาพเนี่ยมันจะสู้ไม้กันสั่นไม่ได้นะครับผมซึ่งไม้กันสั่นนะครับมันก็มีทั้งแบบของจีนของจีนก็ราคาประมาณสัก พันได้นะครับผมเป็นหลักพันส่วนถ้าเป็นของไม่ใช่จีนนะครับราคาจะอยู่ที่ประมาณสัก 4,000 ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่งบประมาณของพี่น้องเลยนะครับจะจัดแบบไหนนะครับเลือกใช้ได้เลยผมเคยใช้ทั้งสองแบบเลยนะทั้งแบบจีนกับไม่จีน ก็เรียกได้ว่า แบบจีนก็พอใช้ได้นะครับผมแต่แบบไม่จีนเนี่ยก็ดูที่มีฟังก์ชันเยอะกว่าแล้วก็ความคงทนแข็งแรงมันก็จะมากกว่านะครับผม ต่อมาครับอย่าลืมครับมีสองอันนี้นะแล้วก็มือถืออันนี้ชัวร์ปั๊บครับต้องมีนะถ้าไม่มีก็ถ่ายไม่ได้นะครับผมต่อมาครับเราต้องเตรียมข้อมูลสำหรับเล่าเรื่องด้วยครับนะโดยไปหาข้อมูลในวิกิพีเดียก็ได้นะหรือจะ search หาใน Google ก็ได้อย่างเช่นผมจะไปเที่ยวสะพานข้ามแม่น้ำแควนะผมก็ต้องไปนั่งอ่านก่อนเลยว่ามีเกร็ดมีประวัติอะไรที่สามารถเล่าได้บ้างครับผมตรงนี้สำคัญมากๆเลยนะครับพี่น้องเวลาไปเที่ยวเนี่ยไม่ใช่ว่าสักแต่ถ่ายวิวสวยๆอย่างเดียวอย่างนั้นเนี่ยมันก็จะซ้ำจากกับช่องอื่นๆมันจะไม่มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นและแตกต่างนะครับเพราะคนทำเยอะแล้วแต่ถ้าเรามีเกร็ดเรื่องเล่าต่างๆเล่าลงไปประกอบกับไอ้เจ้าตัวสิ่งที่เราถ่ายลงไปเอามาผสมกันระหว่างเรื่องเล่ากับสิ่งที่เราถ่ายแบบนี้ช่องของเรามีจุดเด่นมีเอกลักษณ์ที่มันโดดเด่นแล้วก็แตกต่างนะครับผมอันนี้ฝากด้วยนะต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนถ้าเราอยากจะทำแบบจริงจังให้มันสำเร็จ ต่อมาครับโครงสร้างวิดีโอนะครับผมมันเป็นแบบนี้นะวิธีการถ่ายคือเราจะต้องเล่าเรื่องนะครับผม เอาเรื่องจากไหนเหรออาจารย์ก็จากนี่ไงครับผมนะอันนี้แหละที่เราหาข้อมูลมาก่อน ซึ่งการเล่าเรื่องตัวนี้นะครับผมอาจจะใช้วิธีการแบบว่าพูดหน้ากล้องก็ได้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราสะดวกพูดตอนนั้นนะและพูดหน้ากล้องอย่าลืมต้องใช้ไมค์ด้วยนะครับ หรือว่าถ้าเราไม่สะดวกณตอนนั้นครับเช่นนะครับตอนนั้นอาจจะมีเสียงอะไรลมแรงเสียงรถไฟมาหรือว่าเราอาจจะไม่มีไมค์ณตอนนั้นเราก็ใช้วิธีการ พากย์เสียงได้เลยนะครับ นะครับพากย์เสียงแทนได้นะอันนี้คือถ่ายบรรยากาศมาแล้วก็พากย์เสียงไปเรื่อยๆแต่ส่วนตัวผมแนะนำว่าพูดหน้ากล้องนะครับจะแจ๋วกว่านะเพราะว่าถ้าคนเห็นหน้าเราคนจะอินมากกว่าช่องเรามีโอกาสจะเติบโตไวกว่าแล้วที่สำคัญมีโอกาสที่จะได้รับสปอนเซอร์มากกว่าด้วยนะครับตรงนี้ฝากไว้นะถ้าไหนที่อาย มีเคล็ดลับให้ครับถ้าไม่อยากอายก็ต้องฝึกทำบ่อยๆนั่นเองเดี๋ยวความอายมันก็จะหายไปนะครับผมนะต่อมาครับเมื่อเล่าเรื่องแล้วนะครับผมนะเราก็ต้องมีตัวอย่างประกอบเรื่องที่เล่าด้วยอย่างเช่นผมบอกว่าโอ้โห สะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับผมสวยมากเลย นะผมบอกสะพานสวย ช็อตต่อมาที่เป็นตัวอย่างครับผมก็ต้องไปถ่ายสะพานนั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าพูดถึงอะไรก็ต้องถ่ายเรื่องนั้นให้คนเห็น นะครับและพอถ่ายตัวอย่างให้เห็นเสร็จปุ๊บเราก็พูดใหม่เล่าใหม่แล้วก็สลับไปที่ตัวอย่างมันก็จะเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับเล่าเรื่องตัวอย่างเล่าเรื่องตัวอย่างสลับไปสลับมานะครับถ่ายเป็นไฟล์หรือเป็นช็อตแล้วเอาแต่ละช็อตนะครับมาต่อกันด้วยแอปตัดต่อ นะเช่นอันนี้ช็อตหนึ่งเดี๋ยวขอเปลี่ยนสีกันนะครับผม อันนี้ก็เป็นช็อตหนึ่งใช่ไหม1 2อันนี้3อันนี้4นะครับแล้วก็แต่ละช็อตครับผม1 2 3 4นะไปรวมกันด้วยแอปตัดต่อเลย นะครับปึ๊ดๆรวมกันแล้วมันก็จะสวยเองนะครับนี่คือหลักการของมันอ้าวไปดูตัวอย่างกันดีกว่านะครับผมจากพี่น้องหลายๆท่านที่ผมรู้จักนะครับผมทำได้ดีมากๆเลย ช่องแรกครับจากพี่ซิมป๊อกนั่นเองครับผมนะช่องซิมป๊อก UK ครับผมอันนี้เนี่ยครับพี่เขาอยู่ประเทศ UK คืออังกฤษนั่นเองนะครับผมนะเรียกได้ว่าพี่เขาเนี่ยทำตามคอนเซปต์ผมเป๊ะๆเลยคือมีการเล่าเรื่องครับผมโดยพี่ซิมเนี่ยยืนพูดเล่าเลยนะแล้วก็มีตัวอย่างด้วยครับอันนี้ไม่แน่ใจนะว่าหมู่บ้านอะไรสักอย่างนะครับที่ประเทศอังกฤษนะครับผม นะก็ไปลองดูตัวอย่างจากช่องพี่ซิมป๊อกด้วยนะครับแล้วฝากกดติดตามให้พี่เขาด้วยนะพี่เขาทำคลิปออกมาดีมากๆเลย นะคอนเซ็ปต์เป๊ะเลยเล่าเสร็จปุ๊บมีตัวอย่างเล่าเสร็จปุ๊บมีตัวอย่างทำให้เราดูเพลินจนจบได้เลยนะครับต่อมาครับตัวอย่างจากช่องที่2ครับจากพี่แบมนั่นเองครับผมนะอันนี้เนี่ยพี่เขาก็ทำได้ดีเช่นเดียวกันนะครับผมนะพี่เขาโซโล่เองคนเดียวเลยเดินไปถ่ายไปมีทั้งเล่าเรื่องด้วยนะเห็นไหมครับเดินเล่าแบบนี้นี่อย่างที่บอกแหละถ้าเห็นหน้านะครับผมคนจะอินมากยิ่งขึ้นแล้วก็มีตัวอย่างประกอบสิ่งที่เล่าด้วยนะครับผมนะอย่าลืมนะครับไปติดตามช่อง @bam_border Channel ด้วยนะครับนะคนดีเราต้องสนับสนุนกดติดตามให้เขานะครับผมต่อมาครับผมนี่ หลายท่านอาจจะบอกว่าจานไอช็อตที่เป็นตัวอย่างตรงนี้นั่นแหละผมย้อนกลับไปก่อนนะตัวนี้แหละครับผมเราจะถ่ายยังไงบ้างเหรอตัวอย่างนะครับหลักการของเราก็คือเวลาที่เราถ่ายตัวอย่างนะครับเราก็จะต้องมีตัวอย่างทั้งมุมกว้างบ้างแล้วก็มุมแคบบ้างครับผมเช่นถ้าผมพูดถึงหมู่บ้านเมื่อกี้นี้ครับที่พี่ซิมบอกนะเราก็ถ่ายมุมกว้างของหมู่บ้านมาบ้างแล้วก็ถ่ายมุมแคบให้เห็นแต่บ้านหรือเห็นแต่ประตูเห็นแต่หน้าต่างบ้างก็ดีนะครับเพราะว่าถ้าเราถ่ายมามุมเดียวดูแล้วมันก็ไม่น่าสนใจนะแล้วพวกตัวอย่างเนี่ยเราก็ถ่ายเก็บมาหลายๆมุมมีกว้างบ้างแคบบ้างสัก 2-3 มุม ก็เวลาตัดต่อจะง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับผมซึ่งตัวอย่างช่องที่ทำได้ดีมากเลยครับผมต้องช่องนี้เลยนะครับช่องพี่หนุ่มมาหม่ำไหมครับ โอ้โหเรียกได้ว่าพี่เขาเนี่ยเทพมากๆเลยครับในการถ่ายมุมในการเล่าเรื่องนะครับผมนะกล้องพี่เขาเนี่ยถ่ายมาชัดมากๆเลยครับ เห็นไหมอันนี้ก็เป็นมุมแคบเห็นดอกไม้เห็นไหมครับผมสวยงามเลยนะอันนี้มุมกว้างครับเห็นบรรยากาศของร่มเห็นไหมครับแล้วก็มีมุมกลางครับผมนี่ให้เห็นป้ายต่างๆเพราะว่าพี่เขาไปเที่ยวม่อนแจ่มนั่นเอง นะครับผมอย่าลืมไปติดตามช่องมาหม่ำไม้ด้วยนะครับผมท่านจะได้เทคนิคดีๆในการถ่ายคลิปเล่าเรื่องที่ดูแล้วเพลินมากๆเลยนะครับนะนี่อย่าลืมนะครับตัวอย่างมีกว้างกลางแคบครับผมอันนี้กว้างคือร่มนะกลางคือป้ายแคบคือดอกไม้นะครับผมนะซึ่งมันแคบได้อีกนะอาจจะเห็นแค่ดอกเดียวเลยก็ได้เหมือนกันนะครับผมอ้าวต่อมาครับแนวทางการหารายได้มันเป็นอย่างไรบ้างครับช่อง YouTube สายท่องเที่ยว ก็มี 3 แนวทางนะครับผมแนวทางแรกนะครับก็คือหารายได้จากค่าโฆษณานั่นเองครับซึ่งแนวนี้มีโอกาสได้ค่าโฆษณา YouTube เยอะเลยนะเพราะมีกลุ่มคนดูที่กว้างมากๆครับผมและพี่น้องท่านไหนครับชอบแนวสไตล์ลูกทุ่งสไตล์บ้านๆนะครับผมแนะนำให้ติดตามช่องนี้เลยนะครับชื่อช่องว่า MeehangChannel นะครับผมเรียกได้ว่าถ่ายทำคลิปออกมาเล่าเรื่องเนี่ยทำได้ดีมากๆเลยนะครับนะเป็นแนวชาวบ้านชาวบ้านสไตล์ผมเลยนะมีตำส้มตำด้วยนะครับมีเรื่องเล่ามีการถ่ายหลายมุมนะครับมีตัวอย่างแล้วก็เล่าเรื่องอีกสลับไปสลับมาตามคอนเซ็ปต์ผมเป๊ะๆเลยทำให้ดูเพลินมากๆเลยนะครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับผมตัวอย่างช่องที่2ครับอันนี้เป็นแนวสไตล์บ้านๆใช่ไหมช่องที่2ช่องนี้ครับเป็นสไตล์ครอบครัวนะครับผม นะก็คือ รายได้ของ YouTube ของเรานะครับผมนอกจากมาจากโฆษณาแล้วมาจากการขายสินค้าหรือบริการก็เป็นไปได้นะครับผมเช่นตัวอย่างช่อง japanbb ครับผมอันนี้เนี่ยนะครับทำออกมาเนี่ยคลิปได้ดีมากๆเลยคือจะเป็นแนวครอบครัวครับเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวนะแล้วคลิปนี้ครับคุณบีเนี่ยก็ไปที่ร้านมือสองนะครับ ร้านขายสินค้ามือสอง ขายมือสองครับผมเชื่อไหมครับไอ้เจ้าตัวอันนี้ก่อนก็ได้ครับผมนี่ของเล่นญี่ปุ่นอันนี้เท่าไหร่รู้ไหมครับ120 บาทเองนะครับผมเห็นไหมแล้วนี่ครับผมคาร์ซีทเด็กไม่ถึง100 บาทครับโอ้โห เห็นไหมครับฟังเสร็จปุ๊บหูผึ่งเลยนี่นะครับคือเราสามารถที่จะ ต่อยอดขายสินค้าหรือบริการได้นะครับผมถ้าเราไปรีวิวที่ไหนแล้วเนี่ยเห็นอะไรดีๆครับก็สามารถบอกที่อยู่ในการติดต่อได้นะครับผมหรือว่าอย่างนี้ก็ได้นะเราก็พูดในคลิปเลยว่าถ้าไหนสนใจก็ติดต่อเราได้นะเดี๋ยวเราก็จะจัดการให้พูดประมาณนี้ก็ได้นะครับผมเพราะสินค้ามันดีจริงใครก็อยากได้นะครับนะนี่เห็นไหมครับนะอย่าลืมครับไปกดติดตามช่อง japanbb ครับทำคลิปออกมาได้สุดยอดมากๆเลยครับแนวครอบครัวดูแล้วเพลินไปเลยนะครับผม นะครับต่อมาครับผม อีกแนวทางหนึ่งที่ทำได้ก็คือเราจะหารายได้จากโฆษณาแล้วนะครับแล้วก็การขายสินค้าหรือบริการแล้วอีกแนวทางนึงก็คือสปอนเซอร์นั่นเองครับซึ่งช่องนี้ครับทำออกมาได้ถูกใจวัยรุ่นมากๆเลยนะครับผมเรียกได้ว่าจัดเต็มเลยนะมีทั้งโดรนมีทั้งมุมสูงแล้วก็การพูดเนี่ยสไตล์วัยรุ่นชื่นชอบแน่นอนครับ ก็คือช่อง AJaiParn นะครับผมนะช่องนี้นะครับเรียกได้ว่านี่ครับเป็นมุมโดรนด้วยนะครับผมนี่เห็นไหมนะแล้วก็เป็นการทำคล้ายๆแนว vlog ท่องเที่ยวครับผมนะเป็นการถ่ายทอดออกมาที่ดูเป็นธรรมชาติมากครับสไตล์วัยรุ่นเลยครับผมนะสปอนเซอร์ยกตัวอย่างเช่นผมได้สปอนเซอร์จากHoliday Inn นะครับผมรีสอร์ทนะ ผมก็สามารถที่จะไปทำคลิปออกมานะครับสามารถพักฟรีได้ด้วยได้ค่าสปอนเซอร์ได้ด้วยนะครับแล้วก็ทำคลิปช่วยโปรโมทของเขาได้นะครับผมซึ่งอันนี้ครับเราจะได้สปอนเซอร์เมื่อไหร่เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วนะ ถ้าเรามีคนติดตามประมาณหนึ่งแล้วเนี่ยเดี๋ยวพวกสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเขา จะติดต่อมาหาเราเองนะหรือถ้าเขาไม่ติดต่อมาเรามีคนติดตามในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยอาจจะ 5,000 คน 10,000 คนเราก็ส่งไอ้เจ้าตัว อะไรนะ question quotation นะครับหรือส่งไปสอบถามเขาได้นะตามเพจต่างๆว่า สนใจไหมครับผมจะไปถ่ายรีวิวให้นะครับแล้วก็ส่งผลงานให้เขาดูอาจจะส่ง rate card ให้เขาดูนะครับอันนี้ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับผมนะถ้าท่านไหนยังงงว่าจะถ่ายมุมยังไงดีก็อย่าลืมไปดูช่อง AJaiParn นะครับผมทำได้ดีมากๆเลยนี่นะครับคือช่องทางหารายได้นะครับกว้างๆนะมีอยู่ประมาณ3ช่องทางแล้วสุดท้ายผมอยากจะฝากไว้นะครับก็คือเวลาที่เราตั้งชื่อคลิปวิดีโอครับคนส่วนใหญ่นะเขาก็จะค้นหา ตามชื่อสถานที่ท่องเที่ยวนั้นๆเลยยกตัวอย่างเช่นนะครับเวลาที่เราตั้งชื่อนะครับเห็นไหมอันนี้นะครับถ้าเป็นเกี่ยวกับดอยนะคนพิมพ์ค้นหาคำว่าดอยสุเทพเนี่ยครับ 25,400 ครั้งต่อเดือนเลยนะเวลาเราตั้งชื่อคลิปนะครับก็จะตั้งชื่อประมาณว่า ดอย สุเทพนะครับแล้วก็ประมาณว่าอะไรนะ ดอยสุเทพ รีวิวล่าสุดก็ได้อย่างนี้นะอันนี้ผมตั้งไวๆก่อนนะครับ2564อย่างนี้ก็ได้ครับผมเห็นไหมครับชื่อวิดีโอจะต้องมีคำนี้อยู่ด้วยนะครับเพราะว่าเวลาคนพิมพ์ค้นหาแล้วเนี่ยก็มีโอกาสมาเจอคลิปของเรานะครับผมนะถ้าคนพิมพ์ค้นหาเยอะแสดงว่ามีคนสนใจเจ้าตัวสถานที่ท่องเที่ยวอันนี้เยอะนะครับผมเห็นไหม อันนี้ผมลองล่าสุดนะครับของเดือนเมษายนปี 2564 คนยังชอบไปดอยสุเทพอยู่มากที่สุดเราลงมาเป็นดอยแม่สลองครับผมดอยตุงดอยช้างนี่นะครับเราก็อย่าลืมนะตั้งชื่อวิดีโอเนี่ยเป็นชื่อสถานที่ท่องเที่ยวแล้วเราจะมีโอกาสที่จะติดอันดับในการค้นหาพอติดอันดับแล้วเนี่ยก็มีโอกาสที่คนจะดูแล้วยอดวิวและคนตามของเราจะเพิ่มขึ้นแน่นอนครับผมนะวันนี้นะครับผมก็มาเล่าทุกท่านฟังแล้วนะครับว่าสายท่องเที่ยวทำอย่างไรแต่ช่วงนี้นะครับถ้าออกจากบ้านไม่ได้ไม่สะดวกอย่างไรเราก็พยายามศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมว่าที่เที่ยวต่างๆเนี่ยที่เที่ยวไหนเนี่ยที่คนสนใจบ้างก็จด list เก็บไว้ก่อนแล้วก็พยายามหาประวัติต่างๆอย่างที่ผมบอกนะมันต้องมีเรื่องเล่าด้วยนะครับหาเตรียมไว้ก่อนเลยพอช่วงไหนที่เราสามารถออกไปได้แล้วเนี่ยครับผมก็ไปทำคลิปรัวๆได้เลยเพราะแนวนี้คนชอบเยอะนะครับผมแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามพี่น้องของผมเมื่อกี้นี้ที่ผมแนะนำทั้งหมดด้วยนะครับผมเพราะว่าช่องไหนที่ทำดีเราต้องสนับสนุนนะครับผมวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณมากครับที่มาติดตามกันนะครับ เราจะสู้ไปด้วยกันแน่นอนครับ